สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรียกว่าทุกที่เป็นแคทวอล์กของเธอนะฮะ
จ้า
จังหวะเดิน
ใช้พื้นที่ได้แบบคุ้มค่ามาก
โอ้โห คุณดูสนุกสนานร่าเริง
จริตในการหมุนจะแบบ
Enjoy มากเลยค่ะ
อ่า เป็นยังไงฮะเลิฟกูรูสาวโสดของเรา
น่ารักจังเลยค่ะ ดูเป็นแบบหวานอมเปรี้ยว
แต่ซ่อนขมไว้นะคะ
ต้นขมด้วยเหรอคะ
เอาล่ะ คงไม่ต้องถามว่าคุณรู้สึกยังไงว่าคุณตื่นเต้นไหมว่าคุณยังไงเพราะว่าคุณดูสบายๆมาก
เออ
หนูกลัวผู้ชายมากเลยค่ะน้าเน็ก
โอ้อันนี้ดูปลอมมาก
<laughs> เอาล่ะเพราะฉะนั้นแนะนำตัวพวกเรารู้จักคุณดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ กิ่งนะคะ รุ่งฤดีโพธิสา จ้องคอมนานๆตาอาจจะเบลอ แต่ถ้าไม่จ้องคอมแล้วมาจ้องพวกเธอ ตาจะเบลอไหมนะ
เอาแล้ว
อ่ะสิ่งที่เราเห็นนะเธอมีความสดใสแล้วก็ไม่กลัวใครอืม
ฮะ
กลัวค่ะ
อืมปลอมอีกแล้ว
ใช่ หนูดูไม่จริงใจตรงไหนแล้วคะนะ
ดูไม่จริงใจทุกตรงเลย มาถึงตรงนี้ครับผมบอกเลยว่าสาวโสดคุณพาออกไปจากรายการเราได้แค่หนึ่งคนเท่านั้น เรามาคัดกรองเอาตะแกรงร่อนคนที่ไม่ใช่ออกก่อนดีกว่าผมมีอุปกรณ์ให้คุณมันคือปุ่มนก
ปมนก เนาะ
ปุ่มนกเอาไว้กำจัดคนที่มันรู้สึกว่าไม่ใช่วิธีการก็คือว่าเดี๋ยวหนุ่มโสดจะแนะนำตัวให้คุณรู้จักทีละคนเลยครับสาวโสดคนไหนไม่ใช่กดระเบิดทิ้งไปเลย เขาจะตายออกไปจากรายการทันทีแต่ถ้าเกิดคนไหนใช่หรืออยากจะเก็บเอาไว้ดูก่อนให้บอกเราว่า
เก็บไว้ก่อน
เอาล่ะ
เก็บไว้หมดเลยไม่ได้หรอคะนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้